สวัสดีครับ ลุงหนวด พาเลาะในสวนหลังบ้านเช่นเดิมครับผม เช้านี้จะพามาตัด ดอกลิลลี่เช่นเคย ครับเพราะว่าตอนนี้สิ เป็นดอกจูมขึ้นมาแล้วก็ล้มลงละเกะละกะไปหมด ถ้าไม่ตัดก็ปล่อยให้ทิ้ง ไปเป็นดอกก็ ไม่ได้อะไรขึ้นมาเดี๋ยวตัดไปใส่แจกันไปฝากครูที่โรงเรียนดีกว่า ที่บ้านก็มีเยอะแล้วครับมีเยอะแล้วตัดไว้ก็เต็มไปหมดตอนนี้ดูสิ ปล่อยทิ้งไว้อย่างเงี้ย เป็นดอกมาก็ร่วงโรยก็เหี่ยวไปก็เสียดายเนาะ ยังดีกว่า ปล่อยไว้ทิ้งอย่างนี้ตัดใส่แจกันไปฝากคนให้คนอื่นเขาดู มีความสุข สดชื่นยังดีกว่าเนาะ เนี่ยอย่างนี้เริ่มเริ่มนะเริ่มไปแล้วก็ตัดออก ดูต้องตัด ดอกที่เหี่ยวๆออกไป ตลาดก็แพงครับ กำ หลายร้อยบาท สู้ตัดไปฝากคนดีกว่า ไปตัดขายก็โอ้ยใครจะมีเวลาผมลุงก็ไม่มีเวลาที่ไปตัดขายตัดอะไรหรอกครับ ถ้าใครก็จะใครไม่รู้จะมาซื้อ เนาะ ถ้าเมืองไทยก็ว่าไปอีกอย่างเนาะเราก็เราก็อยู่ที่ต่างประเทศครับ ต่างประเทศต้องถ้าตัดขายเขาก็ต้องเป็นเปิดเป็นฟาร์มครับเป็นฟาร์มเป็นอะไร ถึงจะได้ เราแค่นี้เรา ไม่ทำ ดีกว่าทำไปก็ไม่รู้ว่าทำไปไม่รู้ว่าใครจะรับซื้อเนาะ <laughs> อ่ะ ปลูกเพื่อความสวยงามครับ เดี๋ยว ที่ไร่ก็เยอะปลูก ไอ้พันธุ์เนี้ยพันธุ์ลิลลี่นี่นะ เป็นดอกไม้ที่ชอบดินเหนียวแดงครับ เนี่ยเหนียวแดงแบบเนี้ย เหนียวแดง ชุ่มๆฉ่ำๆหน่อยนะ ขึ้นพรึบเลยละดอกดอกเนี่ย เนี่ย เนี่ยขนาดนี้นะเป็นดอกขึ้นมาก็สวยแล้วนะ สีขาว สีส้มตอนนี้ สักพักม่วงก็ตามมาครับตอนนี้ยังยังไม่ค่อยม่วงยังไม่ไม่ตามมา ไปที่อื่นกัน นี่ดิ โดนฝนเมื่อคืนเนี้ย หัก ลงมาครับ หักลงมาละเกะละกะไปหมด เออ ในบางต้นก็ลุงก็เอาไม้ดันไว้ครับดันไว้ก็ก็เขาก็จะ อยู่ นี่ขนาดนี้สูงสูงนะ สูงท่วมหัวอันนี้คือสีม่วงครับม่วงอมแดงเนี่ย ออกดอกที่หลังเขาก็ยังดีหน่อยไม่ออกพร้อมกัน ถ้าอย่างนั้นแล้ว ก็ปล่อยทิ้งไว้อีก เพราะตัดออกไม่ทันครับ ดูสิ อย่างเงี้ย เจอฝนเมื่อคืนนี้ ล้มลง ก็ถ้าอยู่เมืองไทยลุงตัดขายได้เลยเนี่ยเนาะตัดขายเป็นกำเป็นกำขาย แต่ต่างประเทศเขาไม่ค่อยนิยม ซื้อย่อยแบบนี้ครับเขาแต่ สามารถจะรับซื้อตาม อะไรอะ เป็นสวนเป็นฟาร์มที่ใหญ่ๆครับตัดส่ง อย่างเงี้ย แบบเรานี้ ก็ทำได้เขาก็ทำเป็นซุ้มหน้าบ้านครับทำซุ้มหน้าบ้านก็ตั้งขายตามหน้าบ้านกำละห้าดอนสิบดอน ประมาณสองหรือสามร้อยร้อยบาท แต่ลุงก็ไม่มีเวลาทำงั้นหรอก แค่ทำสวนหลังบ้านทำงานข้างนอกก็หมดเวลาแล้ว ครับสิ อย่างเงี้ย เสียละเกียระกะ หล่นลงตามพื้น เจอฝนไม่ได้เลย สีขาว หนักดอกไปหมดเลย โอ้ย โอ้ยลงไปกระจุยเลยทีนี้ มือ มีข้างเดียวครับข้างหนึ่งก็จับกล้อง เอาไปเลยเอากระจุย หล่นลงพื้นหมดเลยเนี่ย เสียดายไหม โอ้ย <laughs> ไปหมดเลยเว้ยเอาทิ้งก่อนนี้ไม่เอาละ เสียดายนี่ เป็นงี้แหละ คนจับกล้องให้ก็ไม่มีเลยสิเสียดายไหมดอกจูมดอกใหญ่ๆนะไม่ใช่ดอกเล็กๆนะ นี่ คราวที่แล้วลุงตัดไปใส่ใจกันไว้ที่โรงเรียนนะเจอ จนป่านี้อาทิตย์อาทิตย์กว่าแล้วยังสดชื่นบานเต็มเลยตอนนี้ ไม่เหี่ยวเลยเพราะว่าอากาศ เย็นครับตอนนี้อากาศเย็นกลับมาเหมือนเดิม เมื่อคืนนี้สี่หกเจ็ดองศา ร้อนๆอยู่ดีๆก็กลับมาหนาวกันแล้ว ท่านี้ก็เยอะแยะแล้ว ใส่ชุดถังไว้ก่อนนะ ตรงนี้ต้องตัดอีกแล้วนะเดี๋ยว อย่ากระจุยนะ เพิ่งกระจุยเพิ่งกระจุย ดอกหนักครับ หนักแข็ง หอมครับหอมเลยดอกใหญ่เท่าฝ่ามือครับดอกใหญ่ คอยดูนะลุงจะไปใส่ใจกันนะลุงจะไปตั้งไว้ในห้อง ห้องพนักงานครับห้องพนักงานนั่งทานข้าวนั่งประชุมกัน แล้วสักพักลุงลุงจะถ่ายให้ดู ตอนช่วงเอาไปตั้งไว้ในห้องนะ จะมีจะมีครูคนไหนที่จะมา ชมป่ะ <laughs> ไม่ชม ของฟรี ไม่มีใครแล้วครับ นอกจากลุงคนเดียวนะที่ไปทำให้ครู ที่โรงเรียนมีความสุขกัน สีขาวเยอะเลย เยอะมากก็ลุงก็ไม่อยากตัดมากก็ไปปล่อยให้ ประดับในสวนหลังบ้านสักหน่อยก็ดีเนาะ ไปดูสีอื่นในสีส้มมีไหม ไปไปดูอย่างอื่นกันต่อ ลุงจะตัดเอาไม้พันนี้ด้วยเอาไม้พัน ดอกไม้พันนี้ไป แซมข้างๆกันคงสวยดี พันนี้ลุงไม่ทราบชื่อว่าพันนี้เป็นชื่อไม้พันอะไร คล้ายๆคำเมคำเมลครับ แต่คำเมลนี่เขาไปทำทีกันนะทำชากัน แต่นี่ไม่ใช่นะคล้ายๆแต่ตัดใส่แจกันผสมกับกุหลาบหรือว่าผสมไม้พันธุ์อื่นนะดู สวยงามมาเลยครับ พันธุ์นี้พี่ลุงชอบพันธุ์นี้ เพราะว่าอยู่ทนนานแล้วก็ ขึ้นมาง่าย ขึ้นง่าย เนี่ยเป็นไม้เป็นดอกไม้ที่ ไป เอาไปตั้งซ่อมอ่า โอ้ยแซมหรือไปตั้งเอาไปใส่ใจกันกับ ไม้พันธุ์อื่นนะ เป็นที่ไม้พันธุ์ที่เยี่ยมมากเลยครับเป็นเยี่ยม สุดยอดเยี่ยมเลยงามสวยงาม แล้วก็ทน แดด ได้ด้วย ปลูกง่ายครับปลูกง่ายด้วยพันธุ์นี้ ชื่อพันธุ์อะไรลุงก็ไม่ทราบเหมือนกัน ถ้าคน เอฟ ซี ท่านไหนรู้ก็บอกบอกบ้างนะ ไม่ใช่ไม่ใช่คำคำเมลคำมาเมาอะไรนะครับไม่ไม่ใช่นะไม่ใช่คล้ายๆกันนะแต่ไม่ใช่ ขึ้นขึ้นง่ายมากเลย แค่ดอกหล่นลงพื้นนะขึ้นมาเหมือนวัชพืชเลยนะบางครั้งลุงต้องถอนทิ้ง ออกเพราะเยอะเกินไป เนี่ยเป็นไม้ที่ดอกไม้ที่ขึ้นอยู่ข้างๆอ่า อ่าเขาเรียกเขาเรียกว่าอะไรนะไปตัดตัดใส่ คู่กับดอกไม้อีกพันหนึ่งอะตามแจกันอย่างเงี้ย ได้เยี่ยมเลย ได้เยี่ยมได้สวยงามเลยแหละ ยิ่งคู่กับดอกกุหลาบนะยิ่งสวยเลยแหละกุหลาบแดงๆเหลืองๆนะ สวยเลย นี่ ขนาดยังไม่ใส่แจกันนะหาดลงตรงนี้นะยังดูดิ เข้ากันดีเลยนะ นะ เอา มีนกดำมาร้องให้ให้ฟังอีก นกดำ นกดำมาร้องเพลงให้ฟัง ถ้าอากาศเย็นๆนะไม่ไม่ร้อนมากนะเขาจะมาร้อง เพลง จนถึงเดือน ต้นต้นเดือนมกราเลยครับ แล้วก็ก็ก็เขาก็หายไป ไปละ มาใหม่อีกทีก็เดือนนู้นนะ ต้นต้นเดือน ตุลา ตุลาก็ถึงเดือนธันวาครับ แล้วก็จะมาอีก ไปบรรยากาศ ไปไปดูไม้พันธุ์อื่นกันต่อ ไม้พันธุ์นี้ลุงก็เพิ่งตัดไปตะกี้นี่นี่พันธุ์นี้ ตัดออกจากนี้เลย จริงๆว่าจะไม่เอาหรอกจะถอนทิ้งเลยแหละเพราะดอกไม่ค่อยสวยครับ แต่กำใหญ่มากเลย ดอกคล้ายๆกันกับดอกนี้คล้ายๆกัน เหมือนกันเลยแต่ดอกใหญ่จะใหญ่กว่า ลุงตัดออกหมดเลยเพราะว่าจะถอนทิ้งอยู่แล้วจริงๆถอนจะถอนทิ้ง เพราะว่าตรงนี้ลุงเอา ดอกบานชื่นครับลงเนี่ยดอกบานชื่นกำลังลงแล้ว ดอกบานชื่นแล้วก็ ผสมกับผัก ประกาศผักคะน้าลงไปครับตรงเนี้ย ไม่รู้ว่าจะได้กินหรือเปล่าไม่รู้ว่าอากาศยังยังหนาวอยู่ แล้วก็ทานตะวันก็ลง ทานตะวัน คอยดูจะจะเป็นดอกให้ไหม ไปมาดูตรงนี้เรา เหลือไปหาเอาเล็มดอกสีส้มอีกสักหน่อย แล้วก็วันนี้ก็บ่ายๆลุ้นดูกันลุงจะไปตั้งไว้ตรง ห้องพนักงานทานข้าวกันวันนี้ที่โรงโรงเรียนนะ พ่อครูมานั่งทานข้าวมานั่งคุยกันประชุมกันตรงตรงห้องนั่นแหละ นะคอยดูว่าเป็นยังไง ลุงลุงตัดเอามาตั้งไว้ หน้าออฟฟิศครับ หน้าออฟฟิศตรงตรงที่ทำงานเขาลุงนี่เขาลุงนี่แหละ ตัดมา พุ่มใหญ่ๆเลย กำลังบานเต็มที่ ในในห้อง พนักงานครับตอนนี้บานเต็มที่แล้ว มันมาดูกัน ลุงตัดใส่ในห้องพนักงานนี่นะเป็นอาทิตย์แล้วนะ อาทิตย์ฝ่าแล้วมั้ง ยังครอง ดอกได้ทนนานเลย ดูสิ ห้องพนักงานครับ ดูสิ ตอนนี้หอมทุ้งฟุ้งทั่วห้องเลยตอนนี้ตอนนี้ เนี่ยในกระถางนี้อาทิตย์กว่าแล้วนะครับเนี่ย บานเต็มที่แล้วทุกดอกบานกัน เพราะว่าอากาศไม่ไม่ร้อนมากก็เลยอยู่ได้นานขนาดนี้ ถ้าร้อนมากกว่า ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า องศาขึ้นไปนะอยู่ได้ประมาณ สี่ห้า วันครับ เนี่ยอาทิตย์กว่าแล้วครับเนี่ยก็ภูมิใจเนาะเอามาตั้งไว้ที่ทำงานให้ ครูให้อะไรได้ดูกันชื่นชมกัน จะดีกว่าปล่อยให้แห้งทิ้งที่บ้านเนาะ ไปเจอกันคลิปหน้าครับผม อย่าลืมอย่าลืมฝากกด subscribe กดติดตามให้กันด้วยเนาะ ไปเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ